สว่านกระแทกไร้สายนะ ตัวนี้เป็นสว่านที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ นี่มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะ นี่ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกสว่าน ดอกไขควง มีทั้งไขควงดาว แล้วก็ไขควงแฉก ไขควงแบนนะครับผม แล้วก็ลูกบล็อกนะ มีตั้งแต่เบอร์ 9 ลงไปนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 16 โวลต์ ผมสั่งมาเป็นตัว 2 ก้อนนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย นี่นะครับผม ตัวสว่านนะ จะเป็นแบบนี้ สามารถตอกตะปูได้นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีเลย แล้วก็มีที่คล้องกับเอวนะ ก็มีโหมดให้เลือก 3 โหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นสกรู เจาะ แล้วก็กระแทกนะครับผม ตัวนี้ก็ปรับสปีดได้ 25 ระดับนะ ก็มีเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 ตรงนี้ ก็ปรับได้ นี่มีไฟนะครับ ไฟตรงนี้ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เช็คได้นะครับผม ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการเจาะไม้ เจาะปูนนะครับผม ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะ ใช้งานในบ้านนะครับ ตัวนี้เหมาะเลย ขันสกรูต่างๆในบ้านนะครับผม ซ่อมรถอันนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะตัวนี้ คือแบบครบชุดมากๆ เนี่ยได้ไปแบบนี้เลย มอเตอร์ก็อย่างดีเลยนะครับ นี่